ก็เป็นประเด็นร้อนแรงพอสมควรเลยนะครับ ในตลาดของ ซี พี ยู เพราะว่าตั้งแต่ Intel เขาเลิกทำ TikTok มาเนี่ย TikTok ในที่นี้ไม่ใช่ไอ้ TikTok แอปที่คุณไปใส่หน้าแล้วก็เต้นตามเพลงเปิดเพลง voice over อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับ แต่คำว่า TikTok นี้ T I C K T O C K เป็นการเปลี่ยนเจน เป็นการลดขนาดการผลิตของทาง Intel เขานะครับ โดยที่สมัยก่อนที่เขาทำ TikTok เนี่ยมันจะสับกัน เจนหนึ่งนาโนเมตรเท่าเดิม เจนต่อมาจะลดขนาดนาโนเมตรลง และก็เท่าเดิม แล้วก็ลดต่อมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพจะมีการอัปเกรดขึ้นมาตลอดไทม์ไลน์นะครับ หลังๆนี้พอ Intel เขาเลิกทำ TikTok แล้วเนี่ย ตั้งแต่ Gen หก เป็นต้นมา ยันปัจจุบัน ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด แล้วเนี่ย มันยังคงเป็น สิบสี่ นาโนเมตรทั้งหมดเลยนะครับ แต่ของฝั่งโน้ตบุ๊กเนี่ย Gen สิบเอ็ด อาจจะมีการเปลี่ยนเป็น สิบ นาโนเมตร แต่ถ้าวัดกันเรื่องของเดสก์ท็อปอย่างเดียวเนี่ย มัน สิบสี่ ทั้งหมดทำให้สาวก Intel เองก็แบบ เซ็งนะครับ ส่วนสาวก เอ เอ็ม ดี ก็แบบ <laughs> กูเจ็ดแล้วนะทำไมมึงยัง สิบสี่ อยู่ สาวก Intel เขาบอกว่าไอ้ สิบสี่ เนี่ย ต่อให้กู สิบสี่ ก็จริง แต่ว่ายังไงมันเป็น สิบสี่ แท้นะ การวัดของเราเนี่ยเป็นการวัดที่มีคุณภาพกว่า เจ็ด นาโนเมตรของคุณที่ไม่รู้ว่ามันเป็น เจ็ด นาโนเมตรแท้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ จึงเป็นประเด็นที่หลายคนเขาเอามาเรียกกันว่านาโนเมตรของเรามันไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ แต่จากมุมมองผมแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้คุณมองเลยนะครับว่านาโนเมตรเนี่ยมันสำคัญยังไงนะ เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วจริงๆเนี่ยถ้านาโนเมตรมันน้อยกว่าเนี่ยแปลว่าขนาดการผลิตของเขาเนี่ยมันเล็กกว่าทำให้คุณสามารถวางทรานซิสเตอร์ในพื้นที่เท่ากันได้มากกว่า ความแรงก็จะดีกว่า การประหยัดไฟก็จะดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณเอาตัวเลขนาโนเมตรมาบลัฟกันมาข่มกันอย่างเงี้ยผมมองเป็นตัวเลขแบบสำหรับการตลาดเพียวๆเท่านั้น เพราะว่าเวลาคุณไปทดสอบจริงเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมองนะครับนาโนเมตรให้ผมไปดูผลการทดสอบแบบการประมวลผลหรือว่าผลทดสอบการกินพลังงานแบบนี้มันจะดีกว่ามามองตัวเลขนาโนเมตรไหมเพราะว่านาโนจริงๆแล้วเนี่ยพอเอามาใช้งานอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยครับสาเหตุที่ทาง Intel เขาไม่ขยับสักทีเนี่ยก็เอาตรงๆนะครับเขาขยับไม่ไหวนะครับพอขยับเป็น สิบ นาโนเมตรแล้วเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาช่วงแรกๆด้วยซ้ำนะครับจนปัจจุบันฝั่งโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยโอเคเป็น สิบ ได้แต่เดสก์ท็อปก็ยังคงเป็น สิบสี่ อยู่นะครับเพราะว่าเขาผลิตไม่ทันจริงๆส่วน เจ็ด นาโนเมตรของ Intel เนี่ยก็ยังคงเป็นอีกนานนะครับนั่นทำให้ Intel ถึงขั้นต้องกลืนน้ำลายตัวเองนะครับกลืนน้ำลายตัวเองยังไงจริงๆแล้วโปรเซสเซอร์ที่มีในตลาดเนี่ยแทบทุกแบรนด์นะครับจะเป็น เอ เอ็ม ดี จะเป็น Apple หรือว่าจะเป็น Qualcomm จะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นโปรเซสเซอร์เนี่ยไอ้แบรนด์ทั้งหลายที่ผมพูดมาเมื่อกี้เขาไม่ได้ผลิตเองทั้งหมดนะครับแต่ว่าเขาไปจ้าง Third Party ไปจ้างมือปืนรับจ้างในการผลิตให้เขานะครับซึ่งหลายๆค่ายก็ใช้ TSMC หรือว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company นะครับมี Intel เจ้าเดียวนะครับที่แข็งที่ไม่ยอมไปจ้าง TSMC ที่ยังผลิต ซี พี ยู ตัวเองทั้งหมดอยู่นะครับ แต่กลืนน้ำลายตอนนี้ก็คือ Intel เขาไปเซ็นสัญญากับ TSMC ซะแล้ว ข่าวจากทาง Nikkei Asia ได้ระบุว่า Intel เนี่ยเขาไปคุยล่วงหน้ากับ TSMC เลยนะครับ ว่าจะให้ TSMC เป็นผู้ผลิตโปรเซสเซอร์ในเทคโนโลยี สาม นาโนเมตร ซึ่งก็เป็นอีกระยะหลาย ๆ ปีของเขานะครับ จองไปแล้ว สอง โปรเจกต์ นั่นแปลว่าหลังจากนี้นะครับ Intel จะไม่ได้มีแค่ ซี พี ยู ที่ผลิตด้วยตัวเองอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าผลิตด้วยตัวเองมันไม่ work ใช่ไหม ได้ไปจ้างคนอื่นผลิตเหมือนยี่ห้ออื่นก็ได้ ส่วนตัวเองก็ทำ อาร์ แอนด์ ดี ทำ Research and Development ของตัวเองไป เป็นการบริหารทรัพยากรของบริษัทให้ชาญฉลาด และก็จะได้สู้กับคู่แข่งได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนโปรเซสเซอร์ที่ทาง Intel ไปจ้างเขาผลิตเนี่ย มันจะอยู่ในกลุ่มของโน้ตบุ๊กและ Data Center เสียมากกว่านะครับและเรายังไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ processor Data Center Notebook เนี่ย มันจะยังคงเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนไปใช้ ARM แล้ว เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะครับ ไอ้พื้นฐาน ARM เนี่ย มันมาแรงอย่างน่ากลัวจริงๆนะครับ ทั้งค่ายของ Apple เนี่ยที่เปิดตัว เอ็ม วัน มาแรงแบบทะลุโลกแล้วก็ประหยัดไฟด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่แอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการรองรับในส่วนของ ARM มากขึ้นแล้วนะครับ เทรนด์ในอนาคตผมมองว่าอาจจะไปฝั่งของ ARM ด้วยซ้ำนะครับ ในขณะที่ เอ็กซ์ แปดสิบหก เองเนี่ยมันขยับค่อนข้างจะช้านะครับ จึงเป็นไปได้ทั้งสองทางว่า ซี พี ยู ตัวใหม่เนี้ยอาจจะเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่มีการ breakthrough หรือว่าเป็น ARM ไปเลยก็ได้นะครับ ยิ่งบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กและ Data Center แล้วเนี่ยทำให้ผมยิ่งคิดไปใหญ่ เพราะว่าไอ้สองกลุ่มนี้มัน Product กลุ่มแรก ๆ ที่สามารถใช้ ARM ได้นั่นเอง ส่วนสาเหตุแบบนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ทำมันก็อาจจะอยู่ยากนะครับ ในเมื่อ AMD เขาไปแล้วนะครับ ในเมื่อ Apple เขาไปแล้ว Intel เนี่ยจะมาอยู่กับเทคโนโลยีเดิมๆตัวเองที่ผลิตได้ช้า แล้วก็ความแรงไม่ได้ก้าวกระโดดเนี่ยก็อาจจะสู้ชาวบ้านเขายากหน่อยเท่านั้นเอง